มาอีกแล้วเด้อพี่น้องสิมาต่ออีกตอนสองของยายโพคนมักเมาตอนเพิ่นเอาลูกเขยกกตอนเดือนหกที่ลงนาสิว่าใดสิมาเว้า สิมาเว้าให้ท่านฟังอีกตอนสองนี่แล้วพี่น้องเอ้ย เอาละบัดนี้สินำพาพี่น้องหากสู่เรื่องราวในนิทานกันเลยกันหน่อย นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า เป็นห่วงลูกสาวสาวสาว นี่ละท่านผู้ฟังคลิปเอ๋ยเมื่อนั้นเป็นเดือนหกพี่น้องเอ๋ยลูกสาวกกยายโพเราได้แต่งงานเมื่อนั้นนั้นเป็นงานแต่งลูกสาวกกของยายโพคนมักเมา พ่อฝนตกลงมาก็ยังพาลูกเขยกกออกไปหน้าดอกผ้าป่านป่านกันแต่บ่ทันใดนานปันใดก็ปวดทายซะแล้วผู้เป็นพ่อเฒ่านะ พี่น้องเอ๋ย พ่อใหญ่โพคนมาเมาก็จะง่ายลบเข้าไปป่าดอนเข้าไปนั่งขือในป่าใกล้ๆนาหั่นล่ะพี่น้องเอ๋ยพ่อนั่งขือบ่ทันใดเหิงปันใดทางลูกเขยก็ปวดเหี่ยวอีกซะแล้วพี่น้องเอ๋ยบัดเนี่ยสิเปิดเหี่ยวทั่วที่ทั่วแดนก็บ่ได้เนาะพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเป็นเคยใหม่ ก็เลยโยกอย่างง่ายมาทางกำพ่อใหญ่โพ ทางพ่อใหญ่โพนั่งขี่ย้อนแล้วล่ะพี่น้องเอ๋ยพอมาฮอดแก้ป่าก็เปิดสงสัยเลยแล้วพี่น้องเอ๋ยนึกว่าบ่มีภัย บังเอิญพ่อใหญ่โพแล้วมาเห็นพอดีพี่น้องเอ๋ยพอมาเห็นก็ตกใจพร้อมกับคำควรออกมาค่อยๆว่าโอ้โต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 ตาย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 สาตาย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 นี่เด้อ นี่มันเหม็นของคนหรือของหมากันแน่วะเนี่ยโอ้โห สบายลานางกูมันจังเหลืองจัง สีเด้อนี่เด้อบ่ไหวแล้วแบบนี้บ่ไหวบ่ไหว ต้องไปบอกให้มันปาก่อนแบบนี้ตายตายตาย บอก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 ได้แล้วล่ะแบบนี้สิไปบอกให้มันบ้าคืนปล่อยไปสิว่าอาสิมอละนะเมียว่าแล้วเราก็พาใส่ส่งแล้วก็แล่นไปหาลูกสาวผู้ที่นอนอยู่เถียงนาพอไปถึงเถียงไปเห็นลูกสาวนอนเฮ็ดอาซาอยู่พี่น้องเอ๋ยสินก็บ่ห้ำเพิงทรงสลิปก็บ่ได้ใส่ เราอ่อนเราเพลียหรือใดบุแนวแต่งงานใหม่เนาะพี่น้องเอ๋ยเราก็เลยนอนแบบบ่ฮู้สึกฮู้สาหยังแต่พอมาเห็นก็เลยตบเอิกตัวเองดังปังพร้อมกับเว้าขึ้นว่าว้า อินี่สงสัยมันได้แม่มันด้วย <laughs> คันจังซี่แล้วก็บ่ห่วงปานใดหรอกล่ะเฮ้ย แบบนี้ละมันก็จังสูสีเว้ยเฮ้ยสูสีสูสี <laughs>